วันนี้นะคะพี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆมาทำสูตรสมุนไพรนะคะในการบำรุงภายในร่างกายของเราเองนะคะ โดยเฉพาะสตรีนะคะ และสูตรนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เป็นริดสีดวงนะคะ สูตรในการบำรุงโลหิตบำรุงร่างกาย รวมทั้งใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ สมุนไพรชนิดนี้ชื่อว่าว่านงาช้างนะคะ ว่านงาช้างเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเฉพาะไม้ประดับอย่างเดียวนะคะ เขามีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักในเรื่องของประโยชน์ของว่านงาช้างกัน และวันนี้พี่ตีจะทำสูตรในการดูแลระบบภายในร่างกายของเราด้วยนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่คือว่านงาช้างที่พี่ตีปลูกไว้นะคะ ว่านงาช้างเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหอกสุรกาฬนะคะ ในกระถางนี้พี่ตีแยกเง่ามาค่ะ แยกมาแค่เง่าเดียวเองนะคะ เพียงแค่1ปีนะคะ เต็มกระถางแล้วค่ะ และก็ออกดอกให้พี่ตีได้เชยชมด้วยนะคะ ว่านงาช้างมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวค่ะ แทงออกมาจากเหง้าและตาโผล่เหนือพื้นดินค่ะ คล้ายๆกับลำต้นเทียมเลยนะคะ รูปทรงกระบอกปลายแหลมนะคะ มีสีเขียวตลอดทั้งใบ มีแถบเป็นสีเขียวเข้มพาดตามขวางสม่ำเสมอ ร่องตื้นพาดตามความยาวของใบ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ การขยายพันธุ์ของว่านงาช้างเป็นการขยายพันธุ์ด้วยหัวเหง้าหรือแยกกอค่ะ ว่านงาช้างนอกจากจะเป็นไม้ประดับช่วยฟอกอากาศแล้ว ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะ โดยนำเหง้าหรือหัว ใบ หรือลำต้นนะคะ นำมาต้มดื่ม มีรสชาติขมเล็กน้อยค่ะ เป็นตัวช่วยในเรื่องของการบำรุงโลหิต ช่วยขับพยาธิ รักษาโรคริดสีดวง ช่วยในการอยู่ไฟของสตรีหลังคลอด ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วค่ะ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ใช้รักษาใบหน้าที่เป็นฝ้า หรือหน้าตกกระได้ด้วยค่ะ สูตรบำรุงโลหิต ฝ้ากระ จุดด่างดำ ริดสีดวงทวาร ถ่ายพยาธิ โดยใช้ว่านงาช้างประมาณ 5-10 กรัมนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้น จะทุบหรือโขลกก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นำไปต้มในน้ำเดือด ใส่น้ำพอท่วมนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ ยกลงพักให้พออุ่นค่ะ รินเอาแต่น้ำประมาณ 1 ถ้วยค่ะ ดื่มเช้าและเย็นก่อนอาหารทุกวัน สูตรนี้ช่วยได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
นี่คือว่านงาช้างนะคะ เมื่อสักครู่ที่พี่ตีได้ทำการต้มนะคะ เพื่อทำเป็นชานะคะ สูตรนี้นะคะสำหรับสตรีนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในร่างกายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยนะคะ เป็นชาที่ดีอีกชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ตีลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ รสชาติอร่อยอยู่นะคะ เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขาเองนะคะ แต่ว่าทานง่ายนะคะ โอเคเลย อร่อยค่ะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรตัวใดก็ตามนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้เป็นยาในการรักษานะคะ ควรที่จะศึกษาสอบถามผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญก่อนนะคะ โดยเฉพาะใครที่รับประทานยาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ